หมู่บ้านข้างวัดแห่งหนึ่ง ในวัดจะมีสุนัขจรจัดที่ชาวบ้านมาทิ้งไว้จำนวนมาก คนในหมู่บ้านชื่อเสนเป็นชายวัยกลางคน เขามักจะบ่นเรื่องสุนัขที่เห่าหอนตอนกลางคืนทุกวัน มีอยู่วันหนึ่งเขาทนไม่ไหว เกิดความคิดนำยาเบื่อมาใส่อาหารให้สุนัขในวัดกิน สุนัขในวัดด้วยความหิวมากินกันทั้งวัด ภายหลังที่สุนัขกินอาหารจากนายเสน เกิดอาการดิ้นทุรนทุรายจนเสียชีวิตทั้งหมด นายเสนดีใจที่จะได้ไม่มีเสียงรบกวนในยามหลับ พอวันรุ่งขึ้นชาวบ้านทราบข่าวสุนัขในวัดเสียชีวิตหมดทั้งวัด ต่างพากันสาปแช่งคนที่ทำดังกล่าว แต่นายเสนทำหน้านิ่งเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภายหลังจากนั้นไม่นาน นายเสนกลับมาจากทำงานระหว่างที่กำลังจะเข้านอน เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง นายเสนรีบไปพบหมอเพื่อตรวจ ปรากฏว่าหมอแจ้งว่าพบมะเร็งในกระเพาะอาหาร นายเสนตกใจตรอมใจในในเวลานั้น ระหว่างเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต นายเสนตระหนักถึงเรื่องที่เกิดขึ้น คงเป็นกรรมที่เคยทำกับสุนัขเหล่านั้น